สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับผมมาแล้วทุกคนโอ้โห ก็เรียบร้อยทางด้านสโมสรอัลอิตติฮัดครับประกาศปิดดีลเซ็นสัญญากับคาริมเบนเซม่าเป็นที่เรียบร้อยรับเกือบสองร้อยล้านยูโรต่อปีเลยนะครับหรือว่าต่อฤดูกาลหนึ่งได้สองร้อยล้านยูโรโอ้โหหนักเลยล่าสุดไม่ต้องรอช้าครับทางสโมสรอัลอิตติฮัดครับยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบียนะได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าคว้าตัวคาริมเบนเซม่ากองหน้าเจ้าของรางวัลบอลลงดอร์คนล่าสุดนะครับเข้ามาร่วมงานด้วยสัญญาสองปีพร้อมออปชั่นอีกหนึ่งปีคาดว่ารับค่าเหนื่อยเนี่ยเกือบถึงสองร้อยล้านยูโรต่อปีเบนเซม่าครับเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดถึงปีหน้านะแต่ทางเบนเซม่าเองแจ้งความต้องการอยากจะอำลาทีมซึ่งทางเรอัลมาดริดก็เต็มใจยอมปล่อยฟรีเลยนะครับ สโมสรอัลอิตติฮัดเนี่ยแชมป์ลีกสูงสุดในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเจรจากับเบนเซม่ามาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนจนในที่สุดก็ปิดดีลกันได้นะครับ ส่วนลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยก็บอกว่าเบนเซม่าในวัยสามสิบห้าปีครับรับเงินตอบแทนเกือบถึงสองร้อยล้านยูโรต่อฤดูกาลซึ่งรวมทั้งค่าเหนื่อยเบื้องต้นและค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ เบนเซม่าครับจะได้ร่วมงานกับนูโน่เอสปริโตซันโตครับอดีตกุนซือของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยมาฟังสิ่งที่เบนเซม่าได้พูดหน่อยหลังจากเซ็นสัญญาแล้วเขาบอกว่าอ๋อผมตื่นเต้นที่จะได้รับประสบการณ์ลงเล่นฟุตบอลในลีกใหม่และในประเทศที่แตกต่างไปและเจอกันที่เมืองเจดัส อัลอิตติฮัดเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมนะมีแฟนบอลที่เต็มไปด้วย passion และมีความทะเยอทะยานอย่างมากในการเป็นยักษ์ใหญ่แห่งเอเชีย ผมเนี่ยประสบความสำเร็จมาแล้วทุกอย่างในยุโรปและรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ ทุกครั้งที่ผมมาเที่ยวซาอุดิอาระเบียเนี่ยผมรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นจากผู้คนผมรอคอยที่ได้ร่วมงานกับสโมสรเพื่อยกระดับวงการฟุตบอลของประเทศนี้คริสเตียโนโรนัลโดเพื่อนของผมก็อยู่ที่นี่แล้วเขาแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลของซาอุดิอาระเบียพัฒนาไปแค่ไหนและผมมาที่นี่เพื่อคว้าแชมป์เหมือนที่เคยทำได้ในยุโรปเหมือนกัน อ้อฮออันนี้คือสิ่งที่คาริมเบนเซม่าได้ให้สัมภาษณ์หลังจากเปิดตัวกับอัลอิตติฮัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปโลดแล่นในถิ่นซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยก็ยินดีด้วยนะครับรับค่าเหนื่อยสองร้อยล้านยูโรต่อฤดูกาลหนึ่งนะครับเยอะจัดๆเลยนะครับค่าเหนื่อยมหาศาลครับกำลังจะไปโลดแล่นที่โรนัลโดแล้ว